สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย งวดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่งปีหกเก้านะครับผม สูตรแยกนอยนะครับ เมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นหวยฮานอยปกติ เข้าเป็น สามเก้าเก้าสาม นะ นะทุกคนนะ เอ่อ เข้านอยเดียวเหมือนเดิมเนาะ เหมือนเดิม แต่ว่าตัวเด่นนะ ตัวเด่นนี่มาสามฮานอยเลยนะ เจาะเข้าแค่นอยเดียวเป็นฮานอยปกติ พิเศษนี้ให้ศูนย์ออกมาศูนย์ศูนย์ กาซาดให้แปดออกมาศูนย์แปด นะ เจาะไม่เข้าเลย หวยฮานอยนะครับ ก็มาเริ่มจาก กาซาดเนาะ กาซาดนี่ก็ ศูนย์ละกันวันเนี้ย อ่ะศูนย์กับเก้าละกันนะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็เก้าสอง ตัวกันนะครับ ศูนย์หก เก้าหก ศูนย์เจ็ด กับศูนย์ห้านะ ตัวฟันนะครับก็นี่เลย นี่เลยศูนย์แล้วกันนะ ตัวเน้นก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์สอง แล้วก็เก้าสี่ หวยฮานอยแรกนะครับ กาซาด ก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปก อ่า ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับ เด่นวันนี้ เด่นวันนี้ผมได้เจ็ดนะ เจ็ดกับสี่ เจ็ดกับสี่นะครับ ก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง แล้วก็สี่ศูนย์นะครับ ตัวกันนะครับเจ็ดแปด สี่แปด เจ็ดห้านะครับผม แล้วก็เจ็ดสาม ตัวฟันนะครับก็จะเป็นเลขเจ็ด ตัวเนี่ยนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์นะครับ หวยฮานอยนะครับพิเศษนะนอยที่สองก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยปกติ สามฮานอยวันนี้ผมก็ได้ นี่แหละ มีมาแน่นอน เจ็ดกับสี่นะตัวเด่นนี่ก็เหมือนกันเลยนะแต่ว่าสูตรเจาะนี่ก็คนละสูตรกัน ต่อไปก็จะเป็นรอบปกติเนาะ อ่ะเจ็ดกับสี่นะครับก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้าเนาะ สี่นะครับสี่หนึ่ง สี่สองแล้วก็สี่ เก้าตัวกันเจ็ดแปด สี่แปด เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดห้านะครับผม ตัวฟันนะครับก็ ก็จะเป็นเลขเจ็ดเนาะตัวเน้นก็จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้าแล้วก็สี่ สองแล้วกันเนาะ งวดนี้ผมให้เจ็ดกับสี่นะเจ็ดสี่นี่ปกติเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ก็ออกไปแล้วเนาะ ก็อย่าลืมเอามาจับคู่กันด้วยนะก็จะมีมีแค่สองฮานอยนะก็จะเป็น ฮานอยพิเศษนะแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี นะสองนอยเนาะ อ่ะผมให้เจ็ดกับสี่นะอย่าลืมเอามาประกบคู่กันด้วยนะ พิเศษกับ วี ไอ พี ปกตินี่ออกไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี ก็เจ็ดกับสี่ เจ็ดกับสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง แล้วก็สี่เก้านะครับตัวกันเจ็ดหก สี่หก เจ็ดแปดกับเจ็ดหนึ่ง ตัวฟันนะครับเป็นเลขเจ็ดนะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า แล้วก็สี่ศูนย์นะครับ หวยฮานอยสูตรแยกนอยนะ ก็จบไปแล้ว ให้เจ็ดกับสี่นะสองนอยเนาะพิเศษกับ วี ไอ พี นะ อย่าลืมเอามาประกบคู่กันด้วยนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขวินนะ เลขวินเมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็น ปกตินะสามเก้าเนาะ เลขวินทุกคนวันนี้ก็จะมีเลขเจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สองกับหนึ่ง สองกับหนึ่ง เอาหนึ่งไหม หนึ่งไหม หนึ่งหรือสองดีเนาะเนี่ย หนึ่งก็ได้ไหม อ่ะลองดูทุกคนลองดูลองดู เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง สี่ศูนย์สี่หนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะ ลองดู ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ